อืมมันโอน
สวัสดีครับ สวัสดีครับ โอ้ยเสียงใดแต่ว่าไม่แห้งแต่นอกผู้สาว สวัสดีนะครับ วันนี้อยู่กับช่อง PPKRUBPHOM เหมือนเดิมนะครับผม เดี๋ยววันนี้จะพาไปกินก๋วยจั๊บญวนกัน มึงพาไปกินก๋วยจั๊บญวน ร้านเขาน่าจะตั้งอยู่ห้าแยก ห้าแยกเลยวะเขาเรียก โอ้ยลืมชื่อห้าแยก ไม่ได้อยู่ระหว่างห้าแยก เอ่อ ห้าแยกหอนาฬิกากับห้าแยกลานน้ำพุนะครับของจังหวัดอุดร มันจะพาไปกินนะแซ่บๆก๋วยจั๊บญวน ก๋วยจั๊บญวนก๋วยจั๊บญวนเมืองอุบลก๋วยจั๊บญวนอุบลหรือเปล่าวะเออนั่นแหละ <laughs> เดี๋ยวพาไปกินนะครับ ไปแต่งตัวกัน เดี๋ยวแต่งตัวกันแต่งตัวแล้วก็ไปไป เราจะไปกินก๋วยจั๊บญวนแล้วนะครับ นี่แค่ โคตรสุด
ไม่ใส่แครอททำไม มันมาดีๆใส่เลยเหรอวะ
ฮะ อะไรนะใส่น้องแครอทไป เออเดี๋ยวกูลองพี่ดอก ยิง ยิงตายมันเถอะ ในที่สุดเราก็มาแล้วเราก็ได้มากินแล้วก๋วยจั๊บญวน
ไม่มีโต๊ะ
นี่ นี่นะครับก๋วยจั๊บญวน ร้านอยู่ห้าแยกสแควร์สแควร์รูท ไอ้สแควร์สแควร์
ครับ
เดี๋ยวรถยินมันอ่ะรถไล่ก็ได้ หาแต่แนวกินเนาะ เออ
เมื่อกี้นี้ดีจี
โอ้มึงอยากกินบ่ มึงอยากกินไปก็กินตามมึงก็ได้ ไป หาแต่แนวกินกูเงินครับ เดี๋ยวรอก๋วยจั๊บญวนครับทุกคน ก๋วยตับก๋วยตับ
อืม
จูจู
อุ้ยอันนี้เส้นน่าอร่อยมากนี่เส้นที่ฉันต้องการ
ฉันต้องการ ปรุงแม่
ติดปรุงอยู่คนคนซิมน้ำก็ได้
อืม
เดี๋ยวฉันเอาออก
กินเก่งนะปุ่ม
<laughs>
กินหมดทุกอย่างเอาเลยคุณเอา มึงเม็ดเนี่ย แย่งเอาของเพชรกินเด้อ อืม ก๋วยจั๊บญวน
แล้วก็แซ่บเวอร์
คนกินเป็นเป็น แล้วเราก็กินเสร็จแล้วนะครับทุกคน
ตกด้วย
แล้วก็ฝนตกด้วยนะครับแล้วเราก็ มาอยู่ที่เสียงที่สุดนะครับ
เออว่ะ
นะครับเราสถานีต่อไปเราจะไปตัดผมกันนะครับผมเมื่อนี้เราจะไปตัดผม หลังจากมุดทำมาเป็น เวลาสิบกว่ามือครึ่งเดือน เพราะมือนี้เราต้องในไปรับตัดผม
แล้วตัดผมเขารับโอนไหมอะ
รับตลอด พวกกันร้านตัดผมเจอกันร้านตัดผมครับผมครับ <laughs> ลืมถ่าย ลืมถ่าย
<laughs> กลับแล้วไปตัดผมมา
มันแล้ว มันแล้ว ส่งผมยังกับ ไม่รู้มาไป อย่าลืมกด Subscribe นะครับผมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์น้ำเด้อ อาจจะเป็นคลิปที่ไม่ค่อยรู้เรื่องมันได้แต่กะ ขอบคุณที่ติดตามครับบ๊ายบาย <laughs> ไว้พบกันคลิปหน้าครับบ๊ายบายนะครับผมจุ๊บๆลืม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 ส่งผมไหม เนี่ย หน้าเด็กเชี่ยวข้างบนคือสั้นมาก เอา แวะมาสำนีแหละบ๊ายบาย